เอ็นร้อยหวายเป็นเอ็นที่แข็งแรงและหนาที่สุดในร่างกายมนุษย์ข้อเท้าเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เรา sprint เข้าเส้นชัยได้ดีหรือเปล่ามันเกาะกล้ามเนื้อเลยขึ้นมาถึงน่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงของเอ็นเนี่ยนะคะเราควรจะ train เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อที่มันเกาะติดอยู่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานหนักเพื่อที่จะออกแรง ถ้าข้อเท้าเราไม่มีความคล่องตัวนี่มี chance มากเลยที่เอ็นใต้เท้าเนี่ยจะมีการอักเสบ การ sprint ช่วยได้แต่ที่ช่วยได้ดีอีกอย่างหนึ่งคือ lateral band walk ซึ่งเป็นการถ่ายน้ำหนักจากขาข้างหนึ่งไปขาอีกข้างหนึ่ง เน้นการออกแรงจากข้อเท้า เพราะฉะนั้นสังเกตว่าใช้ band จะรัดบริเวณข้อเท้า มีการออกกำลังกายแบบ eccentric โดยใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เป็นประเภท heel drop ที่ช่วยมากเลย อย่างถ้า Hakan Alfredson's heel drop protocol เนี่ยนะคะ ก็ใช้กับบันไดบ้านได้เลย เป็นอีกท่าหนึ่งที่ใช้ train เอ็นแล้วก็ข้อเท้าให้แข็งแรง พอเราเขย่งเท้าขึ้นสองข้างพร้อม ๆ กันแล้วเนี่ย ก็ยกเท้าข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็ค่อยๆ ลดข้อเท้าให้ต่ำกว่าจุด neutral คือตรงสันบันไดนั่นแหละค่ะทำวันละสองครั้งก็ได้นะคะ ครั้งหนึ่งก็ สิบห้า ครั้ง สาม เซต เป็นเวลา เจ็ด วันต่ออาทิตย์เลยทำมันทุกวันเลยแหละค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก สิบสอง สัปดาห์ก็จะเห็นผลแล้วล่ะว่าข้อเท้าของเราอ่ะจะมีความแข็งแรงมากขึ้น ถ้าแข็งแรงแล้วจะถือน้ำหนักเพิ่ม progression เข้าไปก็ได้นะคะ